สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Bangkok Art Conservation Center ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราตามมาดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ ชื่อยานิสาทองฉายนะคะ เป็นนักอนุรักษ์ที่ Bangkok Art Conservation Center ค่ะ Bangkok Art Conservation Center นะคะ เป็นสถานที่อนุรักษ์ผลงานศิลปะ บำรุงรักษานะคะ ซ่อมแซม และฟื้นฟู ให้ผลงานอันล้ำค่ากลับมางดงามสมบูรณ์ที่สุด ทั้งในด้านศิลปะ สุนทรียศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์ แล้วก็โบราณคดีค่ะ ปัญหาที่เรามักจะได้เจอนะคะ ก็จะมาจากนักสะสมนะคะ หน่วยงานองค์กรต่างๆ ที่นำผลงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพเขียน สีน้ำมันนะคะ หรือสีอะคริลิกบนผ้าใบนะคะ หรือแม้กระทั่งงานกระดาษแล้วก็งานผ้าค่ะ เราได้นำความรู้นะคะ แล้วก็นำหลักการวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ มาใช้ร่วมกับการอนุรักษ์นะคะ และก็ความเข้าใจช่วยให้ผลงานในอดีตนะคะ คืนกลับมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์อีกครั้งค่ะ เรานะคะอยู่บนโลกของความเป็นจริง เราอยู่กับอดีต แล้วเราก็จะแก้ปัญหาปัจจุบันได้อย่างไร การที่เราได้รู้จักวัสดุที่นำมาใช้นะคะ ประกอบกับงานสร้างสรรค์ ผลงานในปัจจุบันเมื่อกาลเวลาเนี่ยผ่านไปจะส่งผลไปในอนาคต วัสดุต่างๆ จะปรากฏให้เห็นว่าสีเทคนิค วัสดุที่นำมาใช้เนี่ยจะส่งผลอย่างไรนะคะ และเมื่อเราเนี่ยมีการพัฒนาองค์ความรู้ในด้านการอนุรักษ์อย่างต่อเนื่อง เราก็จะมีทักษะความรู้วิธีการนะคะนำมาอนุรักษ์เพื่อให้ยืดอายุของผลงานนั้นให้ได้ยาวนานที่สุด เมื่อในอดีตนะคะเราก็มีศิลปินเนาะสร้างสรรค์ผลงานมาผ่านกาลเวลานะคะอันทรงคุณค่าของงานศิลปะในแต่ละชิ้น พอมาถึงในยุคนี้ที่เกิดปัญหาต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นราแมลงหรือแม้กระทั่งการเคลื่อนย้ายผลงานนะคะหรือภัยพิบัติน้ำท่วมไฟไหม้ต่างๆนะคะล้วนแล้วแต่เนี่ยจะต้อง มีการอนุรักษ์เพื่อ ให้เห็นสภาพเดิมนะคะแล้วก็เพื่อให้เสริมความแข็งแรงของผลงานชิ้นนั้นนะคะให้ได้ยาวนานที่สุด คนที่จะทำงานทางด้านศิลปะเนี่ยค่ะก็จะต้องมีความละเอียด เราต้องมีการสังเกตอยู่ตลอดเวลา ก็มีการอัปเดตข้อมูลว่าเทคนิควิธีการเนี่ยที่จะใช้เนี่ยตอนนี้ตามมาตรฐานหลักสากลเนี่ยเขาไปถึงไหนแล้ว หรือแม้กระทั่งกาวนะคะ แล้วก็ สิ่งอื่นๆที่นำมาประกอบในการอนุรักษ์เนี่ยอันไหนแล้วนะปัจจุบันเนี่ยเขาเลิกใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีการ เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เพื่อนำมาประกอบวิธีการอนุรักษ์ให้เป็นไปในตามแบบมาตรฐานสากลค่ะ
จริงๆสารัตถะเนี่ยเราก็มีการจัดงานนิทรรศการต่างๆที่เป็น Solo Exhibition ร่วมงานกันกับศิลปินสักระยะหนึ่งและเราก็รู้สึกว่าอีกหนึ่งบุคคลสำคัญเลยก็ว่าได้ที่มีบทบาทเยอะมากๆแล้วก็อยู่เบื้องหลังแทบจะทุกงานเป็นตัวช่วยชีวิตเราเลยก็ว่าได้ของศิลปินและนักสะสมนะคะก็คือนักอนุรักษ์ซึ่งหลังๆเนี่ยก็มีการร่วมงานกันกับนักอนุรักษ์แล้วก็มีการพูดคุยถึงเทคนิคการดูแลงานต่างๆรวมถึงการซ่อมแซมนะคะแล้วก็เห็นว่าหัวข้อนี้จริงๆมันเป็นประเด็นที่ใกล้ตัวทุกคนมากๆไม่ว่าจะเป็นมิติของผู้สร้างงานผู้สะสมผู้ชมหรืออะไรก็ตามแต่เป็นประเด็นที่ใกล้ตัวที่ถูกมองข้ามหรือว่าไม่ได้รับความสำคัญหรือเรื่องง่ายๆแค่กาวและเทปกาวซึ่งบางอย่างเนี่ยมันป้องกันง่ายกว่าการแก้ไขเพียงแต่ว่ามันขาดพื้นที่ในการเล่าเรื่องหรือว่าการให้องค์ความรู้เราก็เลยรู้สึกว่าสนใจหัวข้อนี้แล้วก็จริงๆนักอนุรักษ์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญในระบบนิเวศของวงการงานศิลปะนะคะเราก็เลยเป็นที่มาเป็นแรงบันดาลใจให้สารัตถะเนี่ยอยากจัดงานนี้เพื่อสื่อสารข้อมูลเหล่านี้ออกมาให้ผู้ชมเสพได้ง่ายๆก็เลยเชิญ Bangkok Art Conservation Center มาร่วมงานสนุกๆนี้ด้วยกันนะคะ คือปกติแล้วในงานอนุรักษ์เนี่ยเราจะเห็นแค่ before and after แต่ว่าสำหรับนิทรรศการ Aesthetic of Conservation เราจะแสดงให้เห็นถึงกระบวนการ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการ compare กันระหว่างภาพก่อนและหลัง โดยที่แบบตัวชิ้นงานนั้นเนี่ยถูกอนุรักษ์และ ยังไม่ได้ถูกอนุรักษ์ เราจะเห็นพร้อมกันเลยอยู่ในชิ้นงานชิ้นเดียวกัน
อาจจะมองว่างานด้านอนุรักษ์เนี่ยจะต้องอยู่กับของเก่าๆตามวัดตามวาโบราณสถานหรือศิลปกรรมที่ถูกทิ้งทิ้งขว้างๆนะคะแต่งานออกแบบนะคะหรือ creation เนี่ยก็เป็นการตอบโจทย์ของโลกในอนาคตนะคะความทันสมัยแม้ว่างานออกแบบเนี่ยจะเป็นอย่างไรงานด้าน conservation เนี่ยก็ต้องตามไปด้วยเช่นกันเปรียบเสมือน เงาตามตัว วัสดุที่นักออกแบบสีที่ใช้นะคะจะสะท้อนให้เห็นถึงงานอนุรักษ์ในอนาคตได้เช่นกันซึ่งในงานอนุรักษ์เนี่ยจะเล่นด้วยกาลเวลาคุณค่าของผลงานสามารถตอบโจทย์นะคะทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันและอนาคตไม่ว่าจะเป็นงานร่วมสมัยสมัยเก่า นะคะหรืองานอนุรักษ์ล้วนครอบคลุมนะคะอยู่ดีค่ะ ในนิทรรศการครั้งนี้นะคะก็จะตอบโจทย์หลายๆท่านนะคะในความรู้เบื้องต้นในการทำความสะอาดนะคะขจัดสิ่งสกปรกสิ่งแปลกปลอมปัญหาที่พบในปัจจุบันเลยค่ะในการโชว์เคสในแต่ละเคสที่เราเอานำมาโชว์นะคะหรือแม้กระทั่งการนำภาพนะคะเข้ากรอบรูปโดยไม่ให้สัมผัสกับกาวแล้วก็ใช้วัสดุที่ไร้กรดนะคะผู้ที่สนใจนะคะสามารถเข้าร่วมในนิทรรศการนี้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ดูแลงานศิลปะนะคะนักสะสมหรือผู้ที่สนใจในงานอนุรักษ์นะคะสามารถเข้าร่วมนิทรรศการในครั้งนี้ได้ค่ะ โอเคค่ะก็ ที่นี่ก็เป็นห้องนะคะอนุรักษ์ผลงานศิลปกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานแคนวาสนะคะ หรือว่าจะเป็นงานกระดาษนะคะ ค่ะด้านนี้นะคะก็จะเป็นกรอบรูปนะคะ ก็ ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรมากนะคะ แต่เราก็ได้มีการทำความสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งสกปรกหรือสิ่งแปลกปลอมนะคะ ต่างๆที่เกิดขึ้นบนกรอบรูปค่ะ ต่อมานะคะ ชิ้นนี้จะเป็นวูดคัตนะคะ ที่บนแผ่นไม้นะคะก็ปัญหานะคะที่นักสะสมนะคะได้นำมาให้เราอนุรักษ์อะค่ะก็จะเห็นได้ว่ามีร่องรอยที่แผ่นไม้เนี่ย ขาดออกจากกันนะคะ มีการกระเทาะนะคะแม้กระทั่งตะปูอะค่ะที่มีการเจาะเนี่ยค่ะก็จะ มีเป็นรอยต่างๆเนี่ยค่ะมีการกระเทาะเกิดขึ้นนะคะ ต่อมานะคะก็จะมีงานกระดาษ อยากให้ดูภาพนี้ก่อนนะคะ ก็คืออันนี้เราเนี่ยเสร็จแล้ว แต่ชิ้นนี้นะคะ เดิมแล้วเนี่ยก็จะเป็นจุดสีน้ำตาลนะคะ ขึ้นบนงานกระดาษนะคะ เป็นจุดเล็กๆอะค่ะนะคะ ขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจุดสีน้ำตาลเนี่ยเกิดขึ้นได้ทั้งบนผ้า บนกระดาษ บนงานะคะ วัสดุอื่นๆสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ อย่างกรณีนี้นักสะสมเนี่ยบอกว่า ช่วยลบมันออกไปหน่อย เพราะว่า มันเกิดขึ้นแบบเด่นมากเลยไม่รู้ว่าจะเป็นราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งมาให้เราเนี่ยอนุรักษ์นะคะ นี่ก็คือภาพ after ค่ะ ที่เราได้ทำการ cleaning ออกแล้วนะคะ ต่อมาข้างๆนี้ค่ะ ก็จะเป็นงานกระดาษเช่นกันนะคะ ก็เป็นงานสีน้ำค่ะ เดิมแล้วนี่อันนี้เราทำเสร็จแล้วนะคะ เดิมแล้วเนี่ยก็จะมีจุดสีน้ำตาลเนี่ยขึ้นบนกระดาษเหมือนกันที่เป็นกระดาษ แมทนะคะ เรียกว่ากระดาษแมทก็เกิดจุดสีน้ำตาลขึ้นเหมือนกันนะคะ แล้วจะเห็นท่อนะคะ ท่อนี้เนี่ยค่ะไม่ใช่ท่อที่ใครๆหลายๆคนมาเอ้ยทำไมมันมีท่ออะไรเยอะแยะ มีงวงอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งแบบว่าเอ้ยมันเหมือนร้านอาหารเกาหลีปิ้งย่างหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วนะคะ เป็นท่อที่ดูดสารเคมีนะคะ เวลาที่เราใช้สารเคมีนะคะที่ เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราเนี่ยค่ะ เราก็ในขณะที่เราทำเนี่ยเราก็จะโปรเทคตัวเราเองในการใส่หน้ากากนะคะ 3M แล้วก็อีกทั้งเราก็ยังใช้เครื่องดูดสารเคมีตัวนี้นะคะ เพื่อให้ดูดออกไปด้วย ตัวนี้ค่ะก็จะดูดออกไปข้างนอกอาคารเลยค่ะ นะคะ ส่วนโต๊ะนะคะ โต๊ะที่เรานำมาใช้นี่ก็จะเป็นโต๊ะ คือจริงๆก็โต๊ะหน้าขาวก็ใช้ได้นะคะ เอามาต่อกันเพื่อให้ได้รองรับกับผลงานไม่ว่าจะขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ ให้สอดคล้องกับผลงาน แต่ที่สำคัญก็คือว่าจะต้องเป็นพื้นผิวที่เรียบนะคะ ไม่มีรอยต่อ แล้วก็มีการปูโต๊ะ ด้วย วัสดุที่ไร้กรดนะอันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บสารเคมีนะคะสารเคมีที่เรานำมาใช้ในงานอนุรักษ์ค่ะ ล้วนแล้วแต่เก็บไว้ในตู้นี้หมดนะคะเราก็จะมี ชั้นวางสารเคมีต่างๆนะคะแล้วก็มีฮอตเพจที่เราเอาไว้ใช้ความร้อนจากการทำกาวนะคะหรือนี้ก็เป็นรถที่มีล้อนะคะสามารถเคลื่อนย้ายไปตามตัวเราได้ก็คือตัวเราก็จะใส่ของสำคัญที่เราใช้ในงานอนุรักษ์ค่ะเราก็จะใส่ไว้ในนี้ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นแปรงนะคะแล้วก็ใส่เอาไว้นะคะ ภูกันเบอร์ต่างๆนะคะสำลีไม้หรือแม้กระทั่งสารเคมีที่เราในขณะที่เราจะไม่เอาสารเคมีเนี่ยวางไว้บนโต๊ะเลยจะเห็นได้ว่าเราจะไม่วางเลยเพราะว่าเพื่อลดความเสี่ยงค่ะมือเราอาจจะไปโดนก็ได้นะคะแขนเสื้อเราศอกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเก็บสารเคมีไว้อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแร็คของเรานะคะแร็คของเราเป็นขุมที่เก็บสมบัติเลยนะคะก็คือทุกชิ้นนะคะที่เอามาเนี่ยถ้าไม่มีราเนี่ยเราก็จะเก็บเข้าในนี้เลยแต่ถ้ามีราเนี่ยเราก็จะห่อไว้แล้วก็จะเก็บโซน อีกโซนหนึ่งไปเลยแต่โซนนี้เนี่ยถ้าไม่มีราเราก็จะแขวนเอาไว้แล้วพอเราอนุรักษ์เสร็จเราก็กลับมาแขวนตรงนี้ค่ะ ก็จะมีเราก็จะเก็บไว้ในแร็คเนี้ยค่ะทั้งหมดเลยเพื่อในการจัดเก็บผลงานประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็มีขาตั้งกรอบรูปนะคะเราก็จะมีขาตั้ง เพื่อเวลาที่เรามีการตกแต่งชั้นสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาที่เรามีงานอนุรักษ์มาค่ะแล้วก็จะต้องมี discuss กันระหว่าง นักสะสมนักอนุรักษ์ผู้ช่วยนักอนุรักษ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการพูดคุยกันนะคะแล้วก็ มีการหารือกันนะคะว่าเอ้ยเราจะใช้วิธีการอย่างไรนะคะในการอนุรักษ์นะคะหรือที่ในสิ่งที่เราผ่านการอนุรักษ์มาเมื่อในอดีตเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเรา ก็จะมา ติดดูว่า เฮ้ยชิ้นนี้เราทำผ้านะวันนั้นเราใช้อะไรคือทุกอย่างทุกชิ้นเนี่ยเราจะมีการทำบันทึกนะคะการทำ condition report เนี่ยทุกชิ้นอยู่แล้วนะคะเราก็หาข้อมูลได้ว่าเมื่อในอดีตเนี่ยเราซ่อมชิ้นนี้เนี่ยมี เราได้ใช้กาวอะไรลงไปนะคะใช้สี แบบไหนอะไรเงี้ยแบบนะคะแล้วก็อย่างอันเนี้ยก็คือมีความคล้ำไม่คล้ำวันนั้นน่ะเราใช้สารเคมีอะไรในการดึงออกภาพถึงได้สดใสกลับมาเนี่ยอย่างอันนี้เป็นต้นนะคะ หรือแม้กระทั่งรอยแคร็กนะคะที่เกิดขึ้นนะคะด้านนี้เนี่ยเป็นภาพที่ก่อนการอนุรักษ์และนี้ก็เป็นภาพด้านหลังอนุรักษ์ หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะสามารถเป็นประโยชน์นะคะให้กับนักสะสมนะคะหรือผู้ที่กำลังที่จะสะสมงานหรือผู้ที่มีงานศิลปะแล้วไม่รู้ว่าจะ อนุรักษ์อย่างไรนะคะทาง Bangkok Art Conservation Center ก็ยินดีนะคะ
ก็ชิ้นแรกนี้นะคะ ชิ้นงานของคุณนพนันท์ชิ้นนี้ก็จะเป็นงาน canvas ที่เป็น oil บนลินินนะคะ ชิ้นนี้ก็ที่มาจริงๆก็คือปัญหาเกิดจากชิ้นงาน canvas เนี่ยค่ะดูดซึมน้ำขึ้นไปทำให้เป็นคราบน้ำค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของเคสนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราลองดูว่าชิ้นนี้ก็พี่ยุ้ยมีคำแนะนำอย่างไรบ้างค่ะ
จริงๆพบบ่อยอยู่แล้วนะคะไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากแต่ก็ใช้เวลา อันนี้ก็คือเรารีมูฟตัวที่เป็นน้ำเนี่ยได้ประมาณ 80% จะไม่ได้ออกหมด เพราะว่าน่าจะอยู่ในน้ำนานก็จะต้องทำความสะอาดด้วยวิธีแห้งก่อน จากการที่เราตรวจสภาพเนี่ยด้วยตาเปล่าเบื้องต้นเนี่ยเราเห็นว่า ตัว ผ้าใบเนี่ย ชั้นรองรับเนี่ยไม่ได้เป็นลินิน 100% เป็นเคสที่ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควร ค่อยๆซับสิ่งสกปรกที่เกาะแบบหลวมๆเนี่ยออกก่อน แล้วหลังจากนั้นก็คือเราอาจจะมีการอย่างยุ้ยก็จะใช้ตัวที่เป็นเมื่อทำ dry cleaning เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีตัวที่ เป็นเจลนะคะช่วยดูดซับมาอีกทีหนึ่งนะคะแล้วค่อยๆซ้ำไปซ้ำมาค่ะ ก็ ถือว่าประมาณ 70-80% ออกได้เท่านั้น
ค่ะชิ้นที่2นี้นะคะจะเป็นงานหนังสือพิมพ์ภาพพิมพ์หินค่ะ จริงๆชิ้นนี้น่าจะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ค่ะ ก็ชิ้นนี้จริงๆมีเคสทั้งกระดาษขาดแล้วก็ตัวคราบเทปที่เจ้าของเดิม เหมือนพยายามจะลองซ่อมแซมเองดูรอบแรกค่ะ แล้วก็เรื่องของแมลงค่ะ
พอยุ้ยได้รับเคสจากคุณโบนะคะจากทีมสารัตถะเนี่ยเราก็มองถึงเราเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยเราเห็นเลยว่ากระดาษเนี่ยมีสีเหลืองเข้มนะคะแล้วเมื่อเราเปิดค่อยๆเปิดเนี่ยเราก็พบว่ามีการขับถ่ายของแมลงนะคะแล้วก็มี รอยขาดด้วยเนาะแล้วก็พยายามที่จะ ใช้เทปกาวยึดนะคะเทปกาวกระดาษนะคะแล้วก็ยึดเอาไว้เพราะว่าตัวของสันหนังสือค่ะตัวที่เป็นกาวเนี่ยอ่อนแอแล้วอ่อนตัวลงแล้วก็ช่วงสันของเขาเนี่ยมันไม่มีแล้วดังนั้นเนี่ยตัวของกระดาษแต่ละแผ่นนะคะก็จะไม่อยู่กันก็จะไม่ติดดังนั้นเนี่ยแต่ละแผ่นเนี่ยค่อยๆหลุดมานะคะ ทางเจ้าของก็น่าจะ ใช้เทปกาวเนี่ยค่อยๆยึดทีละแผ่นติดทีละแผ่นด้วยการเวลาผ่านไปนะคะกาวที่ยึดเนี่ยค่ะมันซึมจากด้านหลังแล้วเข้าสู่ด้านหน้าก็จะปรากฏให้เห็นนะคะอย่างภาพนี้กาวเนี่ยเขาซึมมาแล้วแต่ตัวเทปเนี่ยยังคงอยู่บางส่วนเนี่ยค่ะไม่อยู่แล้วเพราะว่าตัวกาวเนี่ยซึมไปแล้ว ตัวของกระดาษที่ติดกับกาวเนี่ยออกไปแล้วล่อนไปแล้วค่ะ ก็กาวเนี่ยก็จะซึมเข้าสู่ตัวกระดาษบริเวณอื่นมีรอยกระดาษที่ขาดด้วยนะคะเป็นริ้วๆเนื่องจากว่าตัวกระดาษเนี่ยกับตัวหนังสือเนี่ย เขามีหลุดออกจากกันแล้วมันก็จะออกมาจากตัวเล่มนะคะเวลาสัมผัสเนี่ยมันก็จะขาดง่ายเพราะว่ากระดาษเนี่ยมีความเก่ากรอบเปราะบางมากๆนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะซ่อมบริเวณเสริมความแข็งแรงนะคะบริเวณขอบแล้วก็ค่อยๆขจัดกาวนะคะออกไปสักประมาณ 30% ให้เห็นว่า เรามีการ คลีนออกไปได้ในระดับหนึ่งนะคะถ้าเราคลีนหมดเนี่ยก็จะดู สะอาดสดใส ขึ้นนะคะแต่ยังคงเป็นความเก่าอยู่นะคะยังไม่ได้ใหม่มากนะคะแต่แล้วกาวเนี่ยก็จะยังไม่ได้ออกแบบ 100% ก็ยังคงอยู่ไว้ได้สัก 20% ส่วนภาพนี้ก็คือเป็นเคสที่มีการขับถ่ายของแมลงเป็นจุดๆฝังลงไปในตัวของกระดาษเลยค่อนข้างที่จะลึกนิดนึงนะคะเราก็แอบบอกก็คือว่าใช้ไม้จิ้มฟันนะคะเล็กๆปลายแหลมๆมันนะคะก็ค่อยๆสะกิดออกใช้แว่นขยายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่อยๆค่อยๆช้าๆก็ออกสามารถออกได้เช่นกัน
ถัดมาเป็นภาพถ่ายเก่าค่ะ
สันนิษฐานว่า surface ด้านหน้าเนี่ยของตัวภาพถ่ายเนี่ยคือบ้านเราเนี่ยสภาพบ้านเราเนี่ยมัน ร้อนชื้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็เก็บเอาไว้ด้วยการที่แบบว่าทับซ้อนกันเคยมีไหมคะถามแถวบ้านมีนะคะทับซ้อนซ้อนกันแล้วก็อยู่กันนะจนเป็นปึกงั้นน่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะออกยังไงเราก็ไปฝืนเขาแล้วก็ให้เขาออกมาให้ได้พยายามทุกอย่างนะคะทีนี้ปัญหานี้ก็คือว่าเมื่อฝืนแล้วเนี่ย ด้านหน้าของภาพเนี่ยสีหลุด ทีนี้เราจะทำยังไงให้เขาเนี่ยกลับมาดูแบบดูได้แล้วก็มีสุนทรียะทางศิลปะเนี่ยกลับมาด้วยนะคะก็คือเราก็จะมีการเสริมความแข็งแรงของสีเนี่ยพอเวลาสีเราจะให้นึกถึงแต่ละ layer นะคะแต่ละ layer เมื่อสีเนี่ยหลุดไปเนี่ยเราก็เหลือแต่กระดาษทีนี้เราก็ต้องเสริมความแข็งแรงเนี่ยตัวบริเวณรอบๆแผลคือบริเวณกระดาษนะคะหลังจากนั้นเราอาจจะถ้าแผลใหญ่เนี่ยอาจจะเติมกระดาษนะคะเยื่อกระดาษเนี่ยเข้าไปนิดนึงนะคะแล้วก็อาจจะมีการตกแต่งสีนะคะเพื่อที่จะสีเดิมอย่างภาพนี้ค่ะเราจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านนี้ค่ะเนี่ยอันนี้คือปัญหาที่เราได้เกิดแต่อันนี้คือเราทำแล้ว
ทีนี้2ชิ้นถัดมาด้านหลังนะคะ เป็นเรื่องของการเข้ากรอบค่ะ แล้วก็เรื่องเมาส์กระดาษค่ะ เดี๋ยวลองดูชิ้นนี้กันค่ะ
อันนี้เป็น case study ที่งานภาพพิมพ์ส่วนใหญ่ก็จะแขวนลอยแบบนี้ใช่ไหมคะก็คือกับกระจกเนี่ยติดทับกันนี้เป็นนักอนุรักษ์เนี่ยเรามองแล้วว่าตัวงานสัมผัสกับตัวกระจกเลยเราจะต้องทิ้งเราจะต้องมี window ให้กับเขาต้องมี mat ให้กับเขานะคะแล้วก็ติดแล้วก็มีตัว support ด้านหลังทีนี้ถ้าประกบกันเนี่ย มันก็จะโดนพื้นผิวตัวด้านหน้านะคะถ้าเกิดความชื้นอาจจะติดกระจกได้อีกด้วยนะคะแล้วก็เมื่อมาดูใกล้ๆนะคะเดี๋ยวทุกคนมาดูกันใกล้ๆก็คือมันจะมีจุดสีน้ำตาลเนี่ยเกิดขึ้นเมื่ออากาศเนี่ยมันอยู่ในนั้นนะคะมันไม่ได้มีหมุนเวียนถ่ายเทแล้วค่ะปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเกิดตรงนี้ขึ้นบ่อยมากนะถ้าวิธีการอนุรักษ์นี่ก็เป็นเคสหนึ่งค่ะก็ควรที่จะมี mat เพื่อทำช่องหน้าต่างให้เขาระหว่างกระจก กับตัวงานไม่สัมผัสไม่ถูกกันไม่ถูกกับกระจกโดยตรงนะคะ
ค่ะส่วนชิ้นถัดไปงานเข้ากรอบนะคะ
กรณีนี้ก็คือว่าเป็นปริ้นแล้วมี mat แล้ว แต่มีจุดสีน้ำตาลขึ้นบน mat อันนี้ก็คือไม่ต้อง worry อะไร เพราะว่าถ้ามันขึ้นบนที่ mat เนี่ยเราก็ทำ mat ใหม่แล้วเราก็มาใส่ แต่อย่างที่บอกไว้ที่น้องพุกกี้พูดเมื่อกี้ก็คือว่าเราควรหมั่นตรวจสอบเช็คอยู่เสมอว่าเออมันมีแล้วนะมันขึ้นแล้วนะ เราก็แค่เปลี่ยนแล้วเราก็ใส่ใหม่ แต่ก็เน้นในเรื่องของวัสดุที่ไร้กรด จะดีกว่าค่ะ งานผ้านะคะก็อันนี้เราจะสื่อถึงวิธีการจัดเก็บผ้านะคะไม่ว่าจะเป็น ผ้าปักลายดิ้นเงินดิ้นทอง งานผ้าที่มีความหลากหลายหรือว่างานผ้ากรณีนี้ที่ได้รับเคสมาก็คือว่าจะจัดเก็บยังไงนะคะ ก็คือว่าเราก็จะทำให้เป็นหมอนข้างอ่ะเราสร้างหมอนข้างมาให้เขาค่อยๆวางผ้านะคะแล้วก็มีแผ่น support แล้วก็ค่อยๆม้วนเพื่อไม่ให้ตัวผ้าเนี่ยเขาสัมผัสกับคือเวลาม้วนนะคะผ้ามันก็จะม้วนแล้วมันก็จะสัมผัสกับผ้าอีกทีหนึ่งดังนั้นเราต้องมีแผ่นรองคั่นเอาไว้ แล้วก็ม้วนด้วยตัวกระดาษผ่านตัวกระดาษไม่ผ่านตัวผ้านะคะแล้วก็วัสดุเนี่ยก็เป็นวัสดุที่ไร้กรดอย่างอันนี้ที่เราเอามาก็เป็นไทเวกนะคะก็หาซื้อได้แล้วค่ะในเมืองไทยสามารถหาซื้อได้แล้ว ต่อมาภาพชิ้นนี้ อันนี้ศิลปินเราจะพบบ่อยมากเลยก็คือว่าผ้าใบหย่อน ก็คือว่าพอมีแบบนี้นักสะสมผู้ที่ครอบครองนักสะสมหลายๆท่านเนี่ยมีเยอะมากเลย ไม่รู้จะเก็บไว้ยังไง ก็เลยเอาวางไว้พิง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 ไว้ซ้อนทับไว้ อันนี้ก็คืออยู่ด้านในสุดอะค่ะ ถูกกดทับ แล้วก็ยังไม่ด้านในสุดอาจจะเป็นอันที่2ที่3เนี่ยแล้วก็มีอันข้างหน้าอีกด้วย แล้วก็กดทับน้ำหนักกดทับ แล้วก็เลยเกิดผ้าใบเนี่ยรอยบุ๋มนะคะอันนี้เราก็มาทำบริเวณมุมด้านขวามือเนาะแล้วเราก็ทำให้ผ่านกระบวนการอนุรักษ์ก็ทำให้มีความตึงกลับมานะคะก็ค่อนข้างใช้เวลา แต่ศิลปินส่วนใหญ่ก็จะใช้อะไรนะฟอกกี้ฉีดปุ๊บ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 ให้ความชื้นแล้วก็จะกลับมาตึงนะแต่ส่วนนักอนุรักษ์เนี่ยเราจะให้ค่อยๆให้ความชื้นนะคะแล้วก็ค่อยๆทับนะคะจนเรียบ ค่ะ ชิ้นนี้ก็งานที่เป็น งานปริ้นนะคะบน canvas นะคะแล้วก็มีจุดสีน้ำตาลเนี่ยขึ้นอยู่บริเวณรอบกระต่ายเนี่ยเต็มไปหมดเลย เราก็มีการ cleaning เนี่ยค่ะออกไป
แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นงาน original ค่ะ เป็นงาน collage กระดาษค่ะ งานมือเลยค่ะ
ค่ะก็เราก็พบว่าน่าจะเป็นร้านกรอบรูปใช่ไหมคะที่มีการใช้เทปกาวเนี่ยติดบริเวณด้านหลังเพื่อให้ยึดติดกับตัว mat ทีนี้พอเขาจะเปลี่ยน mat แต่ตัวกาวออกไม่ได้ เพราะว่าดันไปถูกกับตัวผลงาน ผลงานก็จะฉีกขาดอีก ดังนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆนะคะวิธีการของเราก็จะค่อยๆเนี่ยเอาออกค่อยๆแบบอย่างปราณีตนะคะใช้ สเปตูล่าปากแบนก็ได้ค่ะค่อยๆสะกิดออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ก็คือจะไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรทั้งสิ้นค่ะก็จะใช้แค่ความชำนาญแล้วก็ใช้ความปราณีตเนาะค่อยๆสะกิดออกไม่มีอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรมากมายค่ะแต่นี้ก็คือเป็นเคสที่ พบกันบ่อยมาก เช่นกันค่ะแต่ก็สามารถทำได้ค่ะทำได้ค่ะหมายถึงว่าทุกคนทำได้นะคะ <laughs> ค่ะ
<laughs> เรียกได้ว่าร่วมป้องกันไปด้วย <laughs> ใช่
ใช่ใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วที่บอกอะค่ะก็คือกรณีเนี้ยค่ะเป็นการ
ค่ะ
ยึดติดตัวผลงานเนี่ยด้วยเทปกาวแต่เวิร์กช็อปของเราเนี่ยจะไม่มีการใช้กาวเลยอาจจะมีตัวที่ช่วยยึดระหว่างมุมใดมุมหนึ่งหรือแถบใดแถบหนึ่งนะคะแต่ว่าจะไม่มีการติดกาวแบบนี้แน่นอนนะคะเดี๋ยวก็ฝากเวิร์กช็อปไปด้วยแล้วก็เวิร์กช็อปแรกเนี่ยก็จะเป็นการทำความสะอาด งานที่เป็นงาน canvas นะคะไม่ว่าจะเป็นงานสีอะคริลิกหรือสีน้ำมันนะคะเป็นการทำความสะอาดเบื้องต้นก็จะมีการจัดเวิร์กช็อปนี้ขึ้นมาด้วยค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งนิทรรศการที่แบบอยากเชิญทุกคนมาดูมาร่วมสัมผัสประสบการณ์นี้นะคะ แล้วก็นอกจากส่วนของนิทรรศการเนี่ยจริงๆก็ยังมีอีกหลายแง่มุมเลยของนิทรรศการที่จะเปิดให้ทุกคนเนี่ยมาสื่อสารแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน หรือว่ามาแชร์องค์ความรู้ตรงนี้นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นพวกงาน talk หรือว่าเวิร์กช็อปต่างๆยังไงก็ติดตามกันด้วยค่ะสำหรับนิทรรศการนี้ ขอฝากงานนิทรรศการ Aesthetic of Conservation นะคะ จัดที่ Saratta Space เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาล Bangkok Design Week ให้ทุกคนสามารถติดตามได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook IG saratta.space หรือว่าเว็บไซต์ www.saratta.space ค่ะ